สวัสดีค่ะพี่ตันน้อยด้วย
สวัสดีครับพี่รถครับ
อยากให้พี่ตันเล่าให้คนฟังเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ย ปฏิบัติให้มันถูกอย่าไปใช่ว่าไปหลงไหลเชื่อพวกหมอดูพวก ร่างทรงพวกอย่างแต่ให้ปฏิบัติด้วยตัวเองนะคะพี่ตันไม่อยากให้
ครับผม
คนไปเสียเงินเราจะได้บุญวันนี้ก็ขอให้พี่ตันช่วยเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นวิทยาทานแก่คนทั่วๆไปหลงเชื่อและเสียเงินเสียทองให้เขาได้มีสตินะคะพี่ตันหนูก็เลยอยากให้พี่ตันช่วยเล่าให้ทุกคนฟังหน่อยค่ะพี่ตันเพื่อเป็นบุญค่ะ
ครับ ครับ ครับผมสำหรับผมเนาะครับผมก็ แต่ก่อนผมก็ไม่ได้เคยเชื่อเรื่องแบบนี้เลยครับ ไม่เคยเชื่อเพราะว่าบ่เคยปฏิบัติเนาะครับไม่เคยปฏิบัติแบบ
ค่ะ
จริงๆจังๆหรือแบบเข้าวัดเข้าวาบ่อย่างครับมีแต่แบบว่ามีแต่ไปอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลย มาประสบกับเหตุการณ์ที่แบบแทบเอาชีวิตบ่รอดนะครับก็ได้พี่รถนี่แหละครับที่มาซอยผม
ค่ะ
ครับ อันนี้คือ เว้ามาผมขนลุกครับคน
ก่อน อ๋อคนรู้
อื่นจะเชื่อหรือบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังครับแต่สำหรับผมแล้ว ผมรำลึกถึงตลอดครับท่านพ่อปู่ออกจากเฮือนจากซานไปหันไปนี่ผมจะอาราธนาถึงเพิ่นตลอดครับนี่ครับ
ค่ะ
ผมพูดจริงๆว่า ถ้าอาราธนาถึงพ่อปู่หรือพ่อปู่พญานาคที่อยู่ท่าน พญานาคบางที่พ่อปู่พญานาคในหนองหาน ผมจะพูดถึงตลอดครับผมจะรำลึกถึงตลอดลงเฮือนลงอย่างไปหันไปนี่
ค่ะ
รำลึกครับผม
หนูก็เลยอยากถามพี่ตันว่า
ตั้ง ครับ
ก่อนพี่ตันจะเชื่อมันเกิดอะไรขึ้น
ผม
ป่วยก่อนป่วยมันเกิดอะไร
เมื่อ 2-3ปีก่อนครับผมป่วยครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ขาพี่ตันขามันหายไป
ผมกำลังพูดเมื่อกี้กำลังสิเว่าเครื่องดับไปเองครับผมเครื่องโทรศัพท์ผมดับเองต้องเข้าเปิดใหม่เพิ่งเปิดใหม่ครับอยู่ดีๆก็ดับไม่แบตกันยังเหลือตั้งหลาย
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมก็แปลกอย่างเมื่อกี้คุยกับน้อยเอ้าอยู่ดีๆคือดับผมว่า
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเพื่อนจะให้เริ่มเล่าตั้งแต่แรกที่ก่อนป่วยแล้วก็ป่วยแล้วก็ตอนที่น้อยเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวต้องพูดก่อนนะพี่ตันรู้จักหนูมา10
ครับ
กว่าปีเนาะ หนูก็เป็นคนที่จะไม่ค่อยเปิดเผยให้ใครดูรู้ถูกไหมคะ
ครับผม ครับ
ตลอด10 ปีนี่รักษาคนมาก็ไม่ใช่แค่พี่ตันคนเดียวเนาะที่พี่ตันมาช่วยหนู
ครับผม
น้อยมาช่วยตอนที่ช่วงหนูทำพิธีทำอะไร แต่ถามว่าวันนี้ที่ต้องเรามาต้องช่วยกันให้เขารู้ว่าปู่เรามีอิทธิฤทธิ์จริง
แต่ก่อนผม เมื่อ3 ปีก่อนครับ จนถึง เดี๋ยวนี้3 ปีกับ5 เดือนครับ
โอ้จำขนาดนี้เลยพี่ตัน
แต่เมื่อสาม
จำขนาดนั้นเลยเหรอ
จำครับจำครับ เพราะว่า ผมถือว่าผมโชคดีนะครับที่ผมตอนที่ผมป่วยแล้ว พี่รุธมาช่วยผมแล้วก็หลายๆอย่างครับ
ค่ะ
ผมอธิบายไม่ถูกว่าเป็นยังไงว่า ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ไม่ใช่แล้วครับ
พี่ตันรู้ไหมว่า
ความศรัทธานะครับ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตนิดนึง วันนั้นน่ะที่พี่ตันมาน่ะ
ครับ
หนูเองหนูยังคิดเลยนะว่าหนูจะรักษาพี่หายเหรออุ้มกันขึ้นบ้านหนูน่ะหนูยังคิดนะแต่ปู่
ครับ แม่นครับ
อุ้มไอ้น้อยกับลูกชายพี่ตันอุ้มขึ้นมาบ้านหนูหนูยังคิดปู่หลอกหรือเปล่านะพี่ตันหนูยังตอนนั้นหนูก็ไม่ค่อยเชื่อปู่เหมือนกันไม่แต่ว่าแต่พี่ตันหนูเองเนี่ย
ผม ครับ
ที่สื่อสารได้หนูก็ยังคิดว่า มันจะเป็นไปได้เหรอหนูยังคิดพี่ตันตอนนั้นน่ะ
ครับตอนที่มาหาพี่รถที่ผมป่วยนะผม โอ้ปวด ที่แบบว่าเจ็บปวดจริงๆนะครับแบบว่าแทบเอาชีวิตบ่รอดเลยนะครับ
ค่ะ
ตอนที่ผมเป็นนะ
ค่ะ ค่ะ
เจ็บจนบ่ฮู้ว่าสิเจ็บส่ำใดแล้วครับอธิบายบ่ถูก ต้องกั้นใจเพื่ออย่างเพื่อที่
อืม
อยากมา
อืม
หาพี่รถอยากมาให้พี่รถซอยอยากให้พ่อปู่คนซอยครับ
อืม
เพราะว่า ผมก็ บ่ได้ปะเนาะเรื่องแบบนี้นะครับถ้าใครผมก็ไม่เชื่อไม่ใช่ลบหลู่ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้หยังครับ
ค่ะ
จนมาพบพี่รถนี่แหละพี่รถซอยผม
แต่พี่ตันก่อนหน้านั้นพี่ตันไปหาหมอไหมช่วงเวลาที่นอนป่วยนะ
ครับจนเดี๋ยว
ไปหาหมอ
ก็ไปที่แรกแล้วก็ ไปที่แรกแล้วก็นอนติดเตียงอยู่ตั้งหลายเดือนครับ
ประมาณ3 เดือน
3 4 5 เดือนนะครับที่นอนติดเตียงครับ
โอ้ แสดงว่าก่อนหน้าที่
5 6 7 เดือนแล้วเนาะประมาณ7 เดือน7 เดือนกว่าๆ7 8 เดือนนั่นแหละครับถึงครับ
ฮะ ก่ อนหน้าที่หนูจะให้มาหาน่ะ7 เดือนเลยเหรอพี่ตัน
แม่นครับผมจักสิว่าแนวใดเนาะไปหาหมออยู่ไสก็บ่หายครับไปหาที่ไหนก็ได้แต่กินยากินหยังเนาะครับแบบว่าไปเพิ่นก็ฉีดยารักษาไปตามอาการจนพี่รถเนี่ยนะ
ค่ะ
คืออาจจะมีเพิ่นดลใจหรือแนวใดนี่นะ
มันเป็นแบบนี้
อยากช่วยผมครับผมก็เว้าบ่ถูกครับ
วันนั้นอะ วันนั้นเนี่ยหนูเล่าก่อนนิดนึงว่าวันนั้นน่ะ
ครับ
คืนนั้นหนูจำได้ว่าหนูสวดมนต์แล้วปู่ก็ถามหนูว่า ไอ้น้อยอ่ะมันจุดธูปหาปู่ แล้วมันก็ร้องไห้ว่ามันทรมานพี่ตันก็นอนอยู่แล้วมันก็จะต้องขายของคนเดียวลูกก็เรียน
ครับ อืม
ถ้างั้นก็เอาชีวิตมันไปซะเอาไปทั้งหมดเลยใช่ไหมน้อย
อืม
เป็นแบบนี้ค่ะพี่รถ
น้อยอธิษฐานยังไง น้อยอธิษฐานยังไงตอนคืนนั้นน่ะ ใช่ไหม น้อยอธิษฐานยังไง
ได้ยินบ่ครับ
คืนนั้นน้อยอธิษฐานได้ยินค่ะน้อยอธิษฐานยังไงเหรอ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะวันนั้นเป็นวันพระพอดีค่ะ
ใช่พี่สวดมนต์แต่อยากให้น้อยเล่า
เป็นวันพระพอดีพอดีหนูขายของเสร็จ ขายของเสร็จหนูก็ร้องไห้เนาะแบบดูแลสามีทั้งขายของทั้งอะไรนี่
เออ
ก็เลยบอกว่า
อ่า
ถ้าสามีหนูไม่หายนะหนูขอตายแทนหนูบอกว่านี้
เออ
ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือปู่เห็นหรือปู่ขอให้ดลจิตดลใจช่วยหนูแล้วค่ะ
อ่า
ถ้าสามีบ่ตายก็ให้หนูตายแทนซะ
เออ
เพราะว่าหนูเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกินที่แบบจะมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวจะมาดูแลทั้งหาเงินทั้งอะไรช่วยแบบนี้นะ
อ่า อ่า อ่า
พอดีตื่นเช้ามาหนูก็ทั้งร้องไห้ทั้งอะไรเสร็จแล้วก็ออกมาตื่นเช้ามานอนตื่นเช้า
อ่า อ่า อ่า
พอดีอ่ะ พี่เอก็เลยมาบอกว่าพี่รถโทรให้เข้าไปหาหนูก็ดีใจทั้งร้องไห้ทั้งดีใจที่แบบโอ้พี่รถจะช่วยแล้วแบบนี้นะ
อ่า อ่า ตอนนั้นอย่าโกรธพี่นะเพราะว่า
หนูก็พาเขาไปเลย
ตอนนั้นเนี่ยพี่ยังช่วยอะไรเธอไม่ได้เพราะปู่ยังไม่ส่งสัญญาณพี่เพิ่งซึ่งถามว่าน้อยคงเข้าใจเนาะ
จ้ะ
ว่าทุกครั้งที่จะทำอะไรเนี่ยถ้าปู่ส่งสัญญาณพี่ถึงจะโอเคแต่ถ้าปู่ไม่ส่งสัญญาณพี่จะทำอย่างว่าแล้วเนาะพี่แค่เป็นแค่เหมือนทางผ่านเนาะน้อยก็คงเข้าใจเนาะนั่นแหละ
จ้ะ จ้ะ
แต่คือท่าน
แต่หนูก็เคยไปหาหมอดูหมอดูเขาก็นวดเขาก็ให้มาตั้งศาลตั้งศาลหมดไปตั้ง4-5,000
อ่า
ก็ไม่หายแถมยังเจ็บหนักกว่าเดิม
อ่า เออ
ตอนนั้นน่ะ
เออ
พอเข้าไปหาพี่รถพี่รถบอกให้เข้าไปหาก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็เดินได้จากที่แบบว่าคือหมดหวังคือหนูเนี่ยคิดในใจแล้วว่าถ้าสามีไม่หายและตายเนี่ยหนูจะขายบ้านขายที่ไม่อยู่แล้วที่นี้อีกนะหนูบอก
เออ เออ โอ้ หนักขนาดนั้นหมดทีโอ้ย
ใช่หนูรักขนาดนั้นเลยได้พี่รถหนูบอกว่าหนูจะขายหนูบ่อยู่แล้วค่ะจังใดก็บ่อยู่แล้วถ้าสามีตายนะหนูว่านะ
เออ เออ เออเออ
จ้ะเดี๋ยวก็ได้ไปรักษากับพี่รถเป่าประมาณ3 ครั้งนี่แหละค่ะก็เดินได้แบบ
เนาะที่ปู่ไม่ใช่พี่เป่าปู่บอกปู่บอกให้พี่เป่าแล้วก็ปู่บอกสามครั้งน้อยรู้ไหมว่า
เกือบปกติไปเลย ค่ะ ค่ะปูบอกว่ามาเป่า3 ครั้งเดี๋ยวจะเดินได้
เออ
ก็เป็น
พี่
ก็ได้จริงๆค่ะ
อีหลีครับ ก็ได้อีหลีครับอันนี้
ค่ะ
ก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะครับผม
มัน จนทุกวันนี้เนาะเนี่ยที่เราให้เล่าเพราะว่าปู่บอกว่า
มัน
คือปู่อยากให้คนน่ะเหมือนกับเหมือนน้อยแหละปู่บอกว่าไม่จำเป็นต้องไปหาร่างทรงไม่ต้อง ไปหาใครทั้งสิ้นอธิษฐานจุดธูปถึงท่านสื่อสารถึงท่านท่านจะดลจิตดลใจให้เราเองแล้วก็หรือว่าดลจิตดลใจให้เราไปทำถูกทางโดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองมาหาพี่เขาไม่ได้เสียเงินเนาะ
ครับ
จ้าไม่ได้เสียอืม
วันนี้เราขอบคุณน้อยเลยกับที่พี่ตันที่มาเล่าเรื่องปู่
โอ้ครับครับดีครับพี่รถบ่เป็นอย่างครับสาธุระเบ้อ
เพราะว่าไม่ใช่หรอกพี่ตัน อันที่อยากจะให้ช่วยเล่าเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ย ไม่ใช่ว่าให้เชื่อเราเลยแต่ว่า ขอให้ทุกคนมีความศรัทธาแล้วก็ ไม่ต้องไปเสียเงินนะพี่ตันบอกอยากให้เขาไป
ครับ
ถูกหลอกค่ะนะพี่ตัน
ผ่านชีวิตเกิดใหม่ละค่ะ ที่ได้
ฮะ
ดูป่านได้เกิดใหม่หมดแล้วค่ะจากสามีที่หายดีขึ้นมานะคะ
เอา หายดีอย่างเดียวไม่พอต้องบอกว่าตอนนี้ชีวิตทางทุกอย่างมันดีขึ้นหมดทุกอย่างเลยทุกเธอนะ
ผม
ค่ะมันดีขึ้นทุกอย่างอะค่ะ
ครับ ผมตอนนี้ผม พูดตรงๆนะครับผมเว้านะครับผมแบบ ตั้งแต่วันพระเมื่อกี้นี้มาเนี่ยผมสบายใจกับรถผมปล่อยวางผมอะไรทุกอย่าง แล้วผมก็คือ มีความสุขครับผมครับ
ทำกรรมดีเราก็ได้รับผลของกรรมดีแต่ถ้าเราทำกรรมไม่ดีเราเบียดเบียนคนอื่นสุดท้ายเราก็ได้รับมัน
ครับ
แล้วก็การที่
ครับ
เรามีใจเป็นบุญหรือเราเป็นใจเป็นทานเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีความสุขอีกเหมือนกันแหละ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ตันที่เราได้แชร์ความ
ครับผมโอ้ขอบคุณพี่รถแล้วครับผมก็ขอบคุณพี่รถคุณแล้วครับอย่างหลายครับ
หนูและขอ ให้พี่ตันกับน้อยก็ตั้งใจปฏิบัติในสิ่งที่เราเชื่อแหละแล้วก็จะได้มีความเจริญรุ่งเรืองอยากให้ทุกคนเชื่อในสิ่งว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอะนะพี่ตันยิ่งพญานาคในหนองหานเนี่ยท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆอ่ะพี่ตันเหมือนกับอยากบอกว่า
ครับ
ช่วยชีวิตคนก็ได้ทำให้คนตายก็ได้ทำให้คนหายนะก็ได้นะพี่ตันอยากจะบอกทุกคนว่าขอให้ทุกคนเนี่ยจงใช้ในสิ่งที่ท่านมีเนี่ยเกิดประโยชน์
อยากส่งท้ายอีกหน่อยอยากส่งท้ายนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะพี่ตันได้ค่ะได้ค่ะพี่ตัน
เพราะว่า บางคนอาจจะ แต่นี้ไม่ได้บังคับใครเนาะครับพี่รถไม่ได้บังคับคือ
ค่ะค่ะค่ะ
ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าสักวันหนึ่งถ้า มีปัญหาหรือว่าแก้บทตกหรืออะไรนี่ผมคิดว่าต้องมีคนคิดถึงพี่รถหรือคิดถึงอาจจะคิดถึงผมก็ได้ครับที่ผมออกมาเว้าวันนี้ครับแต่ผมก็ไม่เคยพูดให้ใครฟังนะครับนอกจากว่าตัวเองประสบด้วยตัวเองแล้วก็พี่รถ
ค่ะ
พ่อปู่พญานาคคนซ้อย
ค่ะ
เป็นโอกาสให้เรา
อันนี้ ครับเพิ่นเปิดโอกาสให้เว้าครับคนลุกเลยครับผม
ค่ะ ใช่เพื่อน
เพราะว่าผม
บอกให้อนุญาตให้พูดหนูพี่ตันก็รู้เนาะ
ครับ
ที่10 กว่าปีมาเนี่ยถ้าเพื่อนไม่อนุญาตหนูจะไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมคะพี่ตันรู้
ครับ ครับ ผมก็เพิ่งพูดวันนี้แหละครับที่พี่รถให้ผมเว้าที่ถามผมวันนี้แต่เก่าผมก็บ่เว้าจากเทื่อครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนั่นแหละ
ต้องคนจะเชื่อไม่เชื่อผมก็ไม่ได้บังคับใครเพราะว่าผมเองน่ะตัวผมเองน่ะรอดมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะพี่รถช่วยชีวิตผม หลวงพ่อปู่ช่วยชีวิตผม ทุกอย่าง ผมบอกเลยว่า ผมเป็นคนโชคดี โชคดีอยู่ครับ
ค่ะ
ที่ได้มีชีวิตใหม่กลับขึ้นมาอีกครับพี่รถ
ค่ะพี่ตัน
ครับ ไปใส่มาใส่ผมก็สบายใจครับผมนะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ทาปุค่ะขอค่ะดีค่ะ
ครับผม ดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ยินจากพี่ตันแล้วนะคะทุกคนก็ได้ยินจากพี่ตันวันนี้ขอฝากว่า กรรมเกิดขึ้นด้วยการกระทำบุญเกิดขึ้นกระทานกระทำไม่มีบุคคลใดทำให้เราแต่ตัวเราเท่านั้นที่เป็นผู้กระทำเราจะทำกรรมอันใดก็ตามอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นที่จะเลือกที่จะทำกรรมดีเลือกที่จะทำกรรมไม่ดี เลือกที่จะเบียดเบียนคนอื่นเลือกที่จะไม่เบียดเบียนคนอื่นถ้าเราทำได้เราทำในสิ่งที่ดีไม่เบียดเบียนคนอื่นบุญกุศลเหล่านั้นจะนำพาให้เรามีความสุข ทำให้เรามีกิจการที่เจริญรุ่งเรืองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถามว่าวันนี้อยากฝากกับทุกคนใครจะคิดยังไงกับเราก็ช่างขอให้ใจเราเนี่ยตัวคนเรา ให้มีจิตใจที่แน่วแน่ไม่คิดเบียดเบียนคนอื่นไม่คิดใส่ร้ายคนอื่นไม่คิดทำร้ายคนอื่นถ้าเราทำได้แบบนั้นความเจริญมาหาเราแน่นอนความสุขกลับเข้ามาหาเราแน่นอนแต่ถ้าเราเบียดเบียนคนอื่นเราก็จะได้รับผลของมันแบบนั้นเหมือนกันฉะนั้นแล้วขอให้ทุกคนว่าอยู่ในอะไรอยู่ในศีลห้าเหมือนหลวงปู่ฟั่นท่านเคยบอกนะสมัยเป็นเด็กหลวงปู่จะบอกเสมอบอกว่า คนเราศีลห้าอยู่ที่ไหน ศีลห้าอยู่ที่มือซ้ายมือขวาเท้าซ้ายเท้าขวาแล้วก็วาจาปาก หากเราระงับสิ่งทั้งห้านี้ได้ เราก็ไม่มีผิดศีลแต่ถ้าเราระงับสิ่งทั้งห้านี้ไม่ได้เราก็ผิดศีล หลวงปู่บอกฝากทุกคนไว้ราตรีสวัสดิ์ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วก็ตื่นขึ้นมาให้เจอเงินหมื่นเงินแสนทำสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเกิดขึ้นได้ที่ตัวเราเองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอย หนุนนำถ้าเรามีแรงศรัทธาหากเรามีแรงศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะหนุนนำให้เรามีความสุขความเจริญนะคะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีนะคะไปก่อนแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ